สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCK by ทินทบดิตครับ พามาดูการขุดสมบัติแรกนะฮะของโคมัสุ ในรุ่น PC 130-10M0 นะครับนี่คือตัวท็อปใหม่ล่าสุดของประเทศไทยเลย เปิดตัวกันไม่นานครับลงคันรถแรกๆของ ประเทศไทย หนึ่งในนั้นก็อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อำเภอประโคนชัยอำเภอบ้านกรวด กับรถในทีมของแก้วสง่าครับเสียบอล มาขุดสระนะครับ เดี๋ยวปักหลักปักหมุดกัน มาดูทริคในการลงบุ้งกี่แรกครับท่านผู้ชม3.3 ล้านป๋า ตัวใหม่ล่าสุดของประเทศไทยเลย
ก็เอาออกอันเนี้ยเกี่ยวเขายากโคตรเลย ต่อใหญ่อยู่ในตอนแปด ต้นตราด
พลังงัดบุ้งกีนะครับเขาบอกว่าอยู่ที่ประมาณ 94 กิโลนิวตันเมตรนะฮะ คันนี้เขามีปุ่ม Max Power นะครับ กดอยู่ที่ ตัวก้าน control ฝั่งซ้ายนะครับผู้ชม กดลากยาวเลยครับ1ครั้ง ตัวนี้ปล่อยพลังออกมาอยู่ที่ราวประมาณ 8 วินะครับ ให้แรงบิดสูงสุดเลย แรงกดไปบุ้งกีนะครับเขาบอกว่า 94 กิโลนิวตันเมตร ดึงต่อก่อนครับ โอ้ ได้ฐานแล้วฮะเจ้าของรถ แล้วก็เจ้าของแปลงนานี่แหละครับบุ้งกีออกแบบมาใหม่นะครับ 0.63 อุ้มได้แม็กซิมัมเลยเป็นคิวครับผู้ชม กับน้ำหนักตัวรถในพิกัด 13 ตัน น้ำหนักคันนี้ 13 ตันกับอีก 150 กิโลกรัมนะฮะ นี่คือน้ำหนักตัวเปล่าเลย โคมัสุครับจัดบุ้งกีมาให้2ใบนะครับ ไม่ต้องร้องขอครับได้แน่นอน ออปชั่นจัดมาเยอะเหลือเกิน มีกล้องนะครับ
เฮ็ดคู่ตรงไหน
กล้องมองหลัง
คู่ตัดตรงไหนแล้วสิเฮ็ดคู่ตัด
ตัวกล้องตรงนี้นะครับจะไม่ตัดการทำงาน เขาบอกว่ามองได้ตลอดเรียลไทม์เลยฮะ ไม่ต้องกดโหมดเพิ่มนะครับ ปกติแล้วในรุ่นเดิมฮะต้องสลับโหมดแต่รุ่นนี้ครับ กล้องนี่บอกสถานะตลอดเลย เปิดตัวกันแล้วนะครับในราคาค่าตัว 3,300,000 บาท กับ PM ให้มาอยู่ที่ 7,000 ชั่วโมงนะครับ ถือว่า PM ยาวพอสมควรฮะกับรถขุดขนาด 13 ตัน ช่วงล่างเป็นแบบมาตรฐานนะฮะ ใบแท็กกว้างอยู่ที่ 70 เซน สิ่งที่โดดเด่นนั่นก็คือในเรื่องของการออกแบบหัวเก๋งมาใหม่ครับผู้ชม ใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างที่จะครบครันเลย คอนเตอร์เวทนะครับก็ออกแบบมาใหม่ฮะเป็นเหลี่ยมเป็นสันเป็นทรงขึ้นนะครับ ส่วนเครื่องยนต์ครับยังใช้เครื่องยนต์ของตัวโคมัสุ เช่นเคยฮะ แรงม้าที่ให้มาก็อยู่ในขั้น ประมาณสัก 94 แรงม้าประมาณนี้ครับ แต่เขาบอกว่าประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่ารุ่นเดิม 16% นะครับ โดยวัดจากรุ่น 8 M0 เหมือนกัน ปะ เรามาต่อกันครับท่านผู้ชม วันนี้มาทำงานชั่วโมงนะครับเริ่มที่เที่ยงพอดีเลย เอารถใหม่ครับมาออกมาทำมาหากิน คล่องตัวฮะรอบวงสวิง11รอบต่อนาทีนะครับ เกียร์กระต่ายอยู่ที่ 5.5 นะครับ ส่วนเกียร์เต่าครับอยู่ที่ราวประมาณ3 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ออกแบบมาใหม่เยอะเลยฮะคุณผู้ชมมองดูเผินคล้ายๆรุ่น8ครับแต่เขาบอกว่ามีทีเด็ดพอสมควรนะ ว่าจะเป็นในเรื่องของบูมอาร์มออกแบบมาใหม่นะครับแล้วก็ตัวซินกระบอกไฮดรอลิกนะครับ ในส่วนตรงนี้ครับ เขาบอกว่าซีลมันถึง5ชั้นเลยนะ การดูแลรักษาค่อนข้างที่จะง่ายครับแล้วก็ยืดอายุการใช้งานค่อนข้างที่ยาวนานเลย แม่ คล่องตัวดีเหมือนกันครับท่านผู้ชมเอามาขุดคลองไส้ไก่นะครับนี่คือทริคแรกๆในการขุด เขาบอกว่าเดินเอาแนวก่อน เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมนะครับไล่สเปคไปเรื่อยในคลิปหน้า และก็รวมทั้งคลิปนี้นะครับ ในคลิปเดียวคงบอกให้หมดครับมาดูการทำงาน แบบเรียลไทม์เลยดีกว่า แม่แข็งแกร่งใช้ได้ครับดุดันนะฮะตามสไตล์ของโคมัสุครับไม่กลัวงานหนักไม่กลัวงานแข็งนะฮะ บางคนบอกว่าเป็นเครื่องที่ ค่อนข้างที่ซดน้ำมันแต่เอาจริงๆแล้ว เขาเก่งในเรื่องของการขุดนะครับ ได้เนื้องานที่ละเอียดกว่า เยอะกว่า นั่นก็แสดงว่าการทำงานดีกว่านะครับ แต่ในขณะเดียวกันการเผาน้ำมันหรือว่าอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน ก็เป็นไปตามมาตรฐานนะฮะไม่ขี้เหร่ครับไม่ขี้เหร่ อ่ะลงไปแล้วครับบุ้งกีแรกบุ้งกีสอง เรียบร้อยนะครับขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามและก็รับชมลาท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย